สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็สิไปโคกไปป่า โอ้โอ้ มื้อนี้ก็สิไปโคกไปป่าหาเก็บขี้ตกพี่น้องหรือว่ายางกกกุงที่มันหล่นลงมาหั่นแหละเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องก็ บ่มีแนวดังไฟเนาะแนวดังไฟก็เบิดแหละพี่น้องก็สิไปกับบ่าวจอนเพิ่นให้เพิ่นไปเป็นหมู่แหละพี่น้องเพราะว่าเลาะโคกยามนี้มันเสียงลมแฮงแล้วก็คิดย้านหั่นแหละเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดเนาะก็ไปท่าเบิ่งท่าชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง พ้อแล้วพี่น้อง แต่อันนี้บ่ฮู้ว่าสิมีโตเป็นก้อนหรือบ่เนาะเพราะว่าคำพงๆจั่งซี้มันก็ เพราะว่าเราบ่ได้เอาไปห่อกระบองเราเอาไปดังแล้วมันก็สิดังบ่ได้เด้พี่น้อง มัน ก็เป็นก้อนแล้วเราจับไผขีดใส่แล้วเนาะ ก็สิมาขวัดเบิ่งว่าสิเป็นก้อนหรือบ่ข้างใน อันนี้ คล้ายๆว่ามีแมงมาเจาะต้นกุ้งเนาะพี่น้องมันก็สิ ออกมาเป็นจั่งซี้ อันนี้โตอยู่ในเงามันเนาะ ถ้าโตมันตกลงมาจากต้นมันก็สิเป็นมิดแดงอยู่ในขี้ดินนั่นแหละพี่น้อง ขับเอาไปห่อกระบองนี่ถ้าเกิดว่าได้ตัวเละๆเอาไปสิไปผสม ไปดังไฟยันมันหมุน ใส่กระต่าพี่น้องเอาไปตองกุ้งห้องยันมันเหนียวกระต่าเนาะ ว่าบางอันมันก็เหนียวค่ะดิ มีอยู่ได้นี่ ทำเอาไปห่อค่ะฮะยุบเอาเบิดได้ไปสิ แต่อันนี้แบบว่าฮะเอาไปดังแล้วก็เอาไปโตเป็นก้อนนะ มันก็ลูกคือกันเรื่องลูกค่ะ ใครกว่ากระเจ้าวันเอายางผสมขี้เลื่อยอยู่เนาะ ดังแต่ใส่รถใส่รถก็จะบ่มีพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหมากปาล์มหมากน้ำมันเนาะ แถวบ้านเฮามันบ่มีพี่น้อง ในกระต่าก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันก็แล้วแต่บางต้น มันก็บ่คือกันเนาะ ติดขี้เหงื่อขี้หยังก็เอาไปพี่น้อง ดังไฟสบายขีดลูกวุ่นๆแล้วเนาะ บ่าวจอนเพิ่นไปพ้อกกนะพี่น้อง
หลาย
หลายบ่ อันนี้กกแถวเดินนะเขาเองเนาะ
เป็นกอง
ก็ อืม
อ๋อตัวนี้ทำใหญ่เลย
มันมันมัน ป้าตะกับพ่อสิถือว่ามันเลยแดงอยู่ ผู้ผู้กระจายไปอีกพี่น้องป้าตะ ตกลายอะไรเนาะในนี่เนาะ
ตัวนี้ก้อนบักใหญ่เลยตัวนี้
ป้าผู้ยุบมันดูก่อนใหญ่นะ เก็บเก็บข่อยสิเก็บเอาให้มันเกลี้ยงเลย นี่มันติดใบตอง ด้ามดีนะพี่น้องเอ๋ยสิไปพอกต้นที่มันตกเนาะ คือคือจังสีนี่ก็เขาบ่ได้ทิ่มเลยพี่น้องเอ๋ย เอาไปทางใบตอง อันฉีกเอา มงขี้ตกมันตกฉีกเอาไปดังทางใบตองเนาะ เก็บคอโตเก็บขี้ตกก่อนพี่น้อง นี่ก้อนจังสีหาคักพี่น้อง ขีด กับไผ่ใส่นี่ลูกวุ่นๆแล้วก็ไปดังกับเตาถ่านหรือว่าฟืนเนาะ คักอะไรพี่น้องเอ้ย แต่หัดเหนียวติดมือเพื่อนกันเนาะ นี่โลกขี้ตกโลก เต้าใบตองเอาไปดัง มันโยดใส่ใบตองกับวิเอาพี่น้อง วิเอาไปฆ่าใบตองเนาะ ตะกี้ข่อยหามิแต่ไปหาเก็บขี้ตกกับแม่เฒ่าเนาะ วันเสาร์อาทิตย์บ่ได้เข้าโรงเรียนแล้วก็ไปพี่น้องไปคู่มือคู่มือ ก็บองได้ผู้ละสิบเสาอัน สิบเสาลืมลืมหนึ่งก็สิมีสิบเล่มเด้พี่น้องเอ้ย ได้หลายตะกี้เนาะ แม่เฒ่าคอยหาเพิ่นตาบ่เห็นหุ่งเพิ่นมีแต่บ่ค่อยเห็นดอกสมัยตะกี้ ขี้ตกแดงอยู่เพิ่นก็บ่เห็นเนาะเพิ่นก็อยากไปนี่ ตกคักอีหลีเนาะกกนี่ ทำห่อแต่โต๊ะสดๆมันหา มันอันนั้นโพดเราต้องใส่ขี้เหงื่อยุกลงไปนำ ลายมันดี ต้องเล็บเกลี้ยงๆเลยนะค่ะพ่อขี้ตก นิดน้อยๆก็เก็บ นี่เอาไปเบิดนี่โลด ทำเฮาอันนั้นก็เฮาห่อเฮาห่อไว้ใต้ก็ได้พี่น้องห่อใส่ใบพร้าวใบพร้าวยิบต่อกันสามสี่ใบ แล้วก็ไปห่อเวลาอันอยู่ไร่อยู่นาบางคนเพิ่นบ่มีไผเนาะเพิ่นก็ไต้กระบองพี่น้อง เม็ดเล็กๆน้อยๆก็เก็บมันเบิดกินจนเกลี้ยงพู้นแหละเนาะ มันหาอึดได้พี่น้องเอ้ยต้นกุงลายแต่ว่าแม่นมันสิมีสู่ต้น ลางเทื่อหาสิบสาวต้นก็บ่พอต้นหนึ่งก็มีเนาะ เอาไปห่อกระบองดังหรือว่าสิดังเป็นก้อนจั่งซี้เลยก็ได้ กระบองก็ไว้ใต้เห็นหุ่งกลางคืนเนาะ นี่ ขี้เหงื่อก็เอาไปโลดพี่น้อง คันมีแต่ขี้ตกสดๆมันก็สิลุกแล้วก็โยดปุบๆเนาะ ถ้าผสมขี้เหงื่อขี้ยุกกับแบบผงมันนำมันก็สิบ่โยดเด้พี่น้อง อันนี้หันเหนียว คำถึกแดดแห้งเหนียวค่ะ ติดมือคักแท้ได้พี่น้องเอ้ย ขี้ตกกะแดงอยู่เนาะพี่น้องพู้นแหละ ปัดค่อยเก็บแล้วว่าสิมาเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะก็สิเก็บเอาจนเกลี้ยงพู้นแหละพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า พ่อส่ำนี้ก็ถือว่ามานแล้ว มันหาบ่ค่อยมีปานใดหั้นนะ ตอนนี้ก็เก็บยาแล้วเนาะพี่น้อง เก็บเบิดแล้วเนาะก็ ขี้ตกเราก็ได้หลายเติบพี่น้อง ได้น้ำกกเดียวนี่แหละเนาะ เอาไปตองกุ้งห้องก้นพี่น้อง ก็สิเก็บไปทั้งขี้เหงื่อขี้หยังเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่ต้องเอาออกเลยใส่ไปเลยเนาะ ถือว่าหลายอยู่ขี้ตกกงนี่พี่น้อง ก็สิเลาะไปเรื่อยๆบัดนี้เนาะบ่ฮู้ว่าสิพ้ออีกจักกกพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง ในนี่บ่หลายปานใดเนาะ บ่หลายก็ยังดีกว่าบ่พ้อ อันนี้เป็นก้อนสีเหลืองพี่น้อง มือข่อย ทั้งดำทั้งเหนียว จับอยู่ตามใบไม้ย่อยลงมา ว่าไอ้บักโดว่ะเฮ็ดหยังบ่บักโดบ่ตกลง พี่ตก บักโดย่างมาเบิ่ง เฮ็ดหยังเด้บักโด เก็บวนไปพี่น้อง เหนียวล้างยากแล้วมันติดมือ เนาะ เก็บตื่มไปกกละเล็กละน้อยพี่น้องเลย กกละมิดสองมิด เก็บตื่มกันไป เลาะไปเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย พกมีก็เก็บบ่มีก็หาไปเรื่อยๆเนาะ เลาะโคกเลาะป่าพี่น้องมื้อนี้ คือเสียมมานำเนาะเพื่อว่าเห็นหูเห็นหอย ว่าจอนเพิ่นเบิ่งแกว่ามีหมกหอยเรือ ระวังเด้ออย่าไปจกอย่าไปใกล้เด้องูเด้อ บ่าวจอนเพิ่นว่าเพิ่นพ่อห้อยเรือพี่น้องเคาะเบิ่งกอกๆกิน อย่าไปจกเด้อจักหน่วย
อืม
ใช่ เออ
เนาะอ่า
อยู่ในโกนนะนี่ แบบไงเนาะ
อืม
อันนี้ขี้ดินพี่น้องมาอยู่ในโกน เดี๋ยวเนาะโกนไม้แต่ก็บ่กล้าจกพี่น้องเอาเสียมเสาะของยันงูเนาะ
ไม่มีบ่
จะเห็นหน่วยมันบ่หรือเจ้ากลอกกลอก
อืม หา น่าสิมีอยู่นี่
อืม หอยเหลือยามนี่มันอยู่ในโกนไม้หรือว่าอยู่ในหัวโพนเป็นหูเนาะ มันก็บ่ค่อยมีลายแล้วพี่น้องก็อึดอยู่เนาะ เมื่อบ่เด้อไป ตอนนี้ก็สิพากันเลาะเมื่อเนาะพี่น้อง ก็หาบ่ได้ไกลดอกเนาะหาแต่ แต่อ้อมแอมน้ำหันน้อยหนึ่งเพราะว่าเฮามามื้อนี้ก็สิบเอ็ดโมงเลยเนาะอันนี้มันก็ บ่ายโมงแล้วพี่น้อง มันก็ซ่าน้ำเก็บขี้ตกกกนั่นเนาะ ก็ได้แต่สองสามต้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จักหายังโมเกอร์ก็ได้ เขียดต้นลงน้ำเพิ่นหาเขียด อุ้ยตื่นยังอะนะ ขี้ตกสองสามกกพี่น้อง สำนีก็ดังไพ่ได้ดนเติบเนาะเพราะว่าเฮาใส่แค่อันเดียวสำนีนี่ขีด แล้วก็จุดไฟแล้วก็เอาไม้อ้อยมันก็ติดเลยสำนีก็ดังได้เฮิงแล้วพี่น้องขับเลาะหอบเบิดนี่น่าจะได้ลายอยู่แต่ว่าอันนี้ หาแต่บ่นใกล้ๆเลยพี่น้อง เมื่อแล้วพี่น้อง ข่าวเที่ยงแล้วเนาะ พอมันบ่ายโมงแล้ว โอเคน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้หน่อยเด้อพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่ติดตามและให้กำลังใจตลอดมาตลอดมาเลยพี่น้องพบพ้อคลิปหน้าเด้อ สบายดีสวัสดีพี่น้อง